แล้วก็มีช่วงเวลาสำคัญก็คือช่วงซื้อข้าวสารให้ไปส่งที่บ้าน <laughs> F ไป 6 ถุงนะคะ 6 ถุง ถุงละประมาณ 5 กิโลนะ ให้ไปส่งที่บ้านนะคะ แม่นุ้ยนะคะ เคยบอกสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่เนาะ แกบอกว่าอย่าไปเที่ยวซื้อของเยอะแยะเสียดายเงิน เวลากลับบ้านนะคะ จะกลับไทยเนี่ยแม่บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรไปฝากนะ ให้ขนเงินกลับมาอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้คนพูดไม่อยู่แล้วนะคะ คิดถึงแม่นะคะ คิดถึงแกมากๆเลยนะคะ เวลาใกล้ถึงวันเกิดนุ้ยเนี่ยก็ไม่มีแม่โทรมาหาแล้วเนาะ ก็ใจหายนะคะ นี่สามีมาแล้วค่ะ สามีช่วยนุ้ยทำวิดีโอนะคะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากิน ความจริงมันก็ไม่ได้เงินเยอะหรอกทุกคนทำ YouTube อะ <laughs> ทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ เพราะว่าสมัยที่แม่นุ้ยอยู่อะ แม่ชอบดูนุ้ยดูทุกวันดูกระทั่งจนแบบวินาทีสุดท้ายอะแม่ชอบดูมาก เปิดแล้วก็ให้มันลิงก์นะคะ ผ่านทีวี ผ่านโทรทัศน์ นอนดูนะคะ ป่วยก็นอนดูลูกเนาะ โอ้ยคิดถึงแม่ทุกคนแม่ไม่อยู่แล้ว สวัสดีค่ะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เริ่มต้นคลิปมาก็เป็นการกรอกน้ำไว้ดื่มนะคะ บ้านเราจะใช้ที่กรองน้ำแบบนี้นะคะ ไม่ได้ดื่มจากทางก๊อกน้ำโดยตรง แล้วก็ใส่แก้วดื่มนะคะ เราจะกรองน้ำก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของอาหารการกินของเราค่ะ ว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่สามีนุ้ยเลย กินโทเทียนะคะ กินแรปนะคะ ก็จะใส่พวกผักเยอะๆนะคะ ใส่อะโวคาโดค่ะสามี ใส่ถั่ว ใส่ข้าวนะคะ แล้วก็ราดซอสเป็นซอสซาลซ่าของเม็กซิกันนะคะ สามีชอบกินแบบนี้มากๆนะคะ แป้งโทเทียนะคะ ก็จะเอาเครื่องใส่เครื่องอบก่อนนะคะ นี่สามีนุ้ยก็กินง่ายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แกรักษาสุขภาพนะคะ ควบคุมอาหารแบบเข้มงวดมากๆนะคะ ส่วนนุ้ยเหรอคะ กินตามสบายค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเน้นพวกเนื้อสัตว์มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าท้องไม่ค่อยดีนะคะ ท้องมันแบบว่าอืดถ้ากินพวกเนื้อเยอะๆนะ วันนี้ก็จะมาจัดบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆ พอดีว่าอยากอ่านหนังสือที่เป็นหนังสือเกี่ยวกับ Anatomy นะคะ นุ้ยก็หาหนังสือแล้วเผอิญนะคะ มาดูในลิ้นชักก็จะเจอที่เก็บหนังสือ เจอเป็น Dictionary ค่ะ ตั้งแต่สมัยนู้น 10 กว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่นุ้ยยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ สมัยก่อนนะคะ ซื้อ Dictionary มาแล้วก็มานั่งดูคำศัพท์ต่างๆ เพราะว่าตอนนู้นนะคะ นุ้ยยังไม่มีมือถือแล้วก็ยังใช้ Google ไม่เป็นนะคะ หาคำศัพท์อะไรก็ต้องเปิด Dictionary นะคะ พอมาตอนนี้เนี่ยมันก็ง่ายหน่อยมีมือถือนะคะ มาดูกันในเช้าวันนี้นะคะ ก่อนจะไปทำงานนุ้ยกินอะไรไปบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมงกว่าๆแล้วนะคะ นุ้ยก็จะกินพะโล้ที่ทำเอาไว้ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปทำงานนะคะ อุ่นพะโล้
ที่นุ้ยบอกนะคะ มื้อหนึ่งนะคะ ในการทำอาหารในการอยู่ต่างแดนนะคะ มื้อหนึ่งทำเยอะกินได้ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อนะคะ บางทีก็ต้องแช่ไว้ในช่องแข็งนะ
ตู้นะคะ เป็นตู้เก็บของ
กลืนน้ำลายไปหนึ่งเอื้อก <laughs> ระหว่างที่อุ่นกับข้าวก็ดูไลฟ์สดนะคะ เป็นไลฟ์สดขายของพวกเครื่องใช้ของใช้ในบ้านนะคะ เพราะว่านุ้ยชอบสั่งของให้พ่อและก็น้องสาวที่ไทยนะคะ เป็นพวกอาหารแห้งแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะส่งให้ที่ไทยนะคะ ส่งฟรีด้วย ชอบตรงนี้แหละ ส่งฟรีนะคะ น้องสาวจะได้ไม่ต้องขนไม่ต้องแบกจากทางร้านค้านะคะ เขาส่งไปให้เลย
วันนี้ก็
ช่วงนี้นะคะ เวลา time zone นะคะที่ไทยนะคะ กับที่อเมริกาเนี่ยก็ห่างกันอย่างที่ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่ไทยเวลาห่างจากที่อเมริกา 11 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าหากไปเป็นช่วง <laughs> ภาคผิดภาคถูกเป็นเวถ้าหากว่าเป็นช่วงนะคะ ช่วงพฤศจิกายนนะคะ ประมาณต้นสัปดาห์ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เกือบจะช่วงพฤศจิกายนแล้วเนี่ย เวลาก็จะเปลี่ยนเป็น 12 ชั่วโมงค่ะ ที่อเมริกาก็จะห่างจากที่ไทยนะคะ ช้ากว่า เวลาช้ากว่านะคะ เวลา time zone เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน 2 ครั้งนะคะ ในช่วง winter แล้วก็ช่วง summer นะ โอ้ย <laughs> ฝ้าขึ้นนะคะ ฝ้าขึ้นกล้อง อันนี้เป็นพะโล้ที่นุ้ยทำไว้นะคะ เอาเช็ดกล้องก่อนค่ะ ฝ้าขึ้น วันนี้มีไข่ 2 ฟองนะคะ แต่คิดว่าตอนเช้านี้น่าจะกินแค่ 1 ฟองพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าตอนเย็นจะเอามาทำเป็นก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บใส่ผักนะคะ นี่โรยผักชีโรยหน้าเข้าไปนะคะ อย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ช่วง time zone เนี่ยมันต่างกัน เวลาต่างกัน พอเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ มันก็ยังมืดอยู่ประมาณ 7 โมงเช้า อย่างเช่นวันนี้เนี่ย ยังมืดอยู่เลยค่ะทุกๆคน ประมาณ 7 โมงครึ่งเนี่ย แสงสว่างก็จะเริ่มออกนะคะ แสงมันก็จะเริ่มมีแสงตะวันแสงอะไรขึ้นมานะคะ ก็ยังพอเห็นได้บ้างนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะคะ มันก็จะสว่างไวนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน แล้วก็จะได้ไปเตรียมตัวทำมาหากินนะคะ นกน้อยก็จะออกจากรังไปทำงาน ตอนนี้ก็อาบน้ำนะคะกำลังแต่งตัว แล้วก็มีช่วงเวลาสำคัญก็คือช่วง ซื้อข้าวสารให้ไปส่งที่บ้าน <laughs> ซื้อข้าวสารทั้งหมดนะคะ5ไม่ใช่สิวันนี้ F ไป6ถุงนะคะ6ถุงถุงละประมาณ5กิโลนะให้ไปส่งที่บ้านนะคะ ชอบมากๆนะคะชอบสั่งของนะคะนุ้ยเนี่ยตัวยงเลยชอบ F แต่พยายามนะคะ F ของกินของใช้ให้ส่งไปที่บ้านนะคะเสื้อผ้าเนี่ยไม่ค่อยได้ F ละแต่ก่อนบ้า F มากเปลืองเงินเสียดายเงินนะคะ แม่นุ้ยนะคะเคยบอกสมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่เนาะแกบอกว่าอย่าไปเที่ยวซื้อของเยอะแยะเสียดายเงิน เวลากลับบ้านนะคะ จะกลับไทยเนี่ยแม่บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรไปฝากนะให้ขนเงินกลับมาอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้คนพูดไม่อยู่แล้วนะคะคิดถึงแม่นะคะคิดถึงแกมากๆเลยนะคะเวลาใกล้ถึงวันเกิดนุ้ยเนี่ยก็ไม่มี แม่โทรมาหาแล้วเนาะก็ใจหายนะคะนุ้ยก็สูญเสียแม่ก็เกือบจะ ปีกว่าแล้วเนาะ ตัดภาพมาตอนเย็นนะคะก็จะกินข้าวนะคะหิวโซนะคะกลับมาเลยเพราะว่ากินข้าวพะโล้เนี่ยค่ะข้าวไข่พะโล้เนี่ยไม่อยู่ท้องนะคะขนาดว่ามีเวลาว่างนิดนึงนะนุ้ยก็กินกล้วยกินขนมไปแล้วนะคะกลับบ้านมาหิวโซค่ะยังไม่เปลี่ยนชุดเลยนะคะทำมาหากินเสร็จแล้วก็กินข้าวนะคะเลิกงานมาก็ต้องกินข้าวค่ะจะได้มีแรง แต่ว่าก่อนที่จะทำกับข้าวนะคะ อยากกินเฟรนช์ฟรายทุกคนตอนแรกนะคะขับรถผ่านป๊อปอายนะคะจะแวะซื้อเฟรนช์ฟราย ไม่ซื้อค่ะขี่รถเลยกลับบ้านเลยนะคะไม่อยากจอดที่ไหนแล้วนะคะนี่คือเฟรนช์ฟรายแช่แข็งค่ะเดี๋ยวนุ้ยจะทำเฟรนช์ฟรายนะคะ แต่ว่าเฟรนช์ฟรายไม่ได้กินเปล่าๆนะคะเดี๋ยวจะมาใส่ผงปรุงรสต่างๆด้วยเดี๋ยวคอยดูกันว่าใส่ผงปรุงรสอะไรนะนี่ อ่ะกลืนน้ำลายสัก2เอือกนะคะ <laughs> พากเสียงทีไรน้ำลายไหลทุกทีใครเป็นเหมือนนุ้ยบ้างเดี๋ยวไปหาเครื่องปรุงรสกันค่ะนี่คือห้องเก็บเสบียงของนุ้ยซึ่งรกมากนะคะเดี๋ยวมีเวลาค่อยมาจัดนะคะช่วงนี้เนี่ยทำงานวีคนี้ทำงาน6วันไปเลยค่ะต้องเร่งผลิตพิมพ์เงินนะคะก่อนถึงวันเกิดเนี่ยต้องหาเงินค่ะเพราะว่าอยากจะส่งเงินให้พ่อนะคะเพราะว่าปกตินุ้ยจะส่งเงินให้พ่อกับแม่นะคะเวลาก่อนวันเกิดนุ้ยเนี่ยแต่ว่าแม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวส่งให้พ่อค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวหาก่อนซอสอยู่ไหนซอสอยู่ไหนนะคะ ไม่ใช่ซอสเป็นผงนะคะเป็นผงแบบเครื่องปรุงอ่ะ นี่เจอผงเครื่องปรุงลาบนะคะก็ไม่ใช่สิเป็นอะไรอ่ะไก่ chicken wing นี่อร่อยนะทุกคนใครมีแบบไก่ เอามาหมักผงนี้อร่อยมากทุกคนมีน้องคนนึงนะคะบอกมานุ้ยเลยไปหาซื้อมาใช้ปรากฏว่าเอามาทำแบบว่าไก่ย่างไก่อบเนี่ยโรยผงนี้แซ่บเพราะว่ามันเป็น spicy chicken wing นะคะ โอเคไป ผงปรุงรส เป็นแบบน้ำตกลาบหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่นะคะ ตอนนี้หิวมากแล้ว ก็มาเทเฟรนช์ฟรายเลยนะคะ มันจะมีน้ำแข็งเกาะเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเข้าหม้ออบ อะไรเนี่ย หม้ออบ ไร้น้ำมันเหรอ เออ ใช่ <laughs> หม้ออบแรงดัน บางทีก็งงสับสนนะว่าเขาเรียกว่าอะไรกันแน่ แต่ที่รู้คือ air fryer air fryer นะคะอ่ะ เทเทโอ้ย <laughs> เทเยอะ ตอนแรกว่าจะกินนิดเดียว ไม่เป็นไร เทไปค่ะ เพราะว่าบางทีนะ ไปซื้อที่พวก อะไรอะ KFC หรือว่าพวก Popeye Chicken นะคะ มันมีพวกเฟรนช์ฟรายขายนะ ถ้าเป็นแบบขนาดใหญ่สุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ดอลลาร์ทุกคน ชุดเล็กมันกินไม่พออ่ะเออ สั่งชุดใหญ่ไปเลยแต่ว่ามันแพง แต่ถ้าซื้อแบบแช่แข็งมาทำกินเองมันถูกกว่านะ กลืนน้ำลายอีกรอบ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาใส่เครื่องไปเลยค่ะ ด้วยความร้อน เต็ม max ของนุ้ยอ่ะ400อ่ะ เออ 400 นี่นะคะ ตั้งเวลาสัก20 นาทีนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูเอา นี่คือผง Chicken Wing นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาโรยโรยนะคะ โรยโรยตอนที่มันแบบว่าทำเสร็จแล้วอ่ะเอาเขาบอกว่าให้ turn over นะคะ หรือว่าเขี่ยเขี่ยให้มันแบบเกลี่ยๆให้มันสุกเท่ากันน่ะ เอาใส่ต่อ นี่สามีมาแล้วค่ะ สามีช่วยหนุยทำวิดีโอนะคะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากิน ความจริงมันก็ไม่ได้เงินเยอะหรอกทุกคนทำ YouTube อะ <laughs> ทำเพื่อความสนุกความบันเทิงนะ เพราะว่าสมัยที่แม่นุ้ยอยู่อะ แม่ชอบดูนุ้ยดูทุกวันดูกระทั่งจนแบบวินาทีสุดท้ายอะเออ แม่ชอบดูมาก เปิดแล้วก็ให้มันลิงก์นะคะ ผ่านทีวี ผ่านโทรทัศน์ นอนดูนะคะ ป่วยก็นอนดูลูกเนาะ โอ้ยคิดถึงแม่ทุกคนแม่ไม่อยู่แล้ว อ่ะมาดูต่อดึงไปเรื่องดราม่านะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วนุ้ยก็เอามาแบ่งนะคะ นี่ เจอผงลาบแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะแบ่งเป็น2เซต นะ เซตหนึ่งจะเป็น Chicken Wing อีกเซตหนึ่งจะเป็นผงลาบนะคะอ้าว ให้ดูชัดๆ จะได้ไปซื้อตามค่ะ
You see good, honey?
สามีบอกว่านิ่งๆนิ่งๆอย่าเขย่าอย่าเขย่านะ <laughs> คนดูจะได้เห็นแพ็กเกจนะ ว่ามันเป็นยังไงจะได้ไปซื้อตามอ้าวโรยค่ะโรย เดี๋ยวนุ้ยให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ
And this one. Let me try this one. Oh, it's a color is look the same, but that more. Okay, let me mix it up, honey. And And another hand.
Wow, that's enough sodium for one day.
Okay. Yeah, honey.
640 milligrams.
Oh, which one? Oh, this one, the chicken wing spicy. Okay, honey, let me try.
CKD fries.
Honey, look. Hey. Not bad, honey. <laughs> Let's try น้ำตก This one kind of good.
Yeah.
Spicy. <laughs>
มันก็อร่อยพอได้แหละทุกคนอร่อยใช้ได้อยู่นะคะเสร็จแล้วนะคะ นุ้ยก็จะมาทำก๋วยจั๊บเส้นที่มันเหลือนะคะ เพราะว่าสามีเขาต้มเส้นเอาไว้แล้วเขาทำเฝอกินมันเหลือนะคะ นุ้ยก็เอามาทำเป็นก๋วยจั๊บนะคะ นุ้ยก็ใส่ผักเยอะๆเลยก๋วยจั๊บอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าใส่ผักฮ่องเต้คะน้ากวางตุ้งอะไรก็ว่าไปนะ นี่ระหว่างรอนะคะ นุ้ยก็กินค่ะ กินกินกินนะคะ กิน เสร็จแล้วนุ้ยก็อุ่นนะคะ อุ่นอาหารไว้ในเตานี่แหละ แล้วนุ้ยก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าต้องซักผ้า ที่มันใส่ไปทำงานที่สปาเนี่ย นุ้ยไม่หมักหมมนะ นุ้ยซักทุกวันค่ะ เสร็จแล้วไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ อาบน้ำนะคะ แต่งตัวเสร็จอยู่ในชุดเสื้อยืดเก่าๆขาดๆนิ่มๆนะคะ เป็นเสื้อตัวเก่งนะคะ แล้วก็กางเกงขาสั้นนะคะ เดี๋ยวจะกินอาหารเย็นค่ะ กินเสร็จก็จะตามต่อด้วยไอศกรีมนะคะรสโปรดนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวนะคะ กินข้าวเสร็จ แปรงฟันนะคะ ล้างหน้าทาครีมนะคะ เข้านอนพรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงานต่อนะคะ ชีวิตของนุ้ยก็ง่ายๆ สบายๆ อย่างนี้แหละค่ะ วันนี้อาหารการกินก็ง่ายๆนะคะ วันไหนทำอาหารพิเศษพิเศษอีก เดี๋ยวนุ้ยจะมาถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย